มาราเกต Exclusive Spa สถาบันการดูแลสุขภาพและความงามด้วยสุดยอดเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า โดยมาในธีมงาน The Joy of Color โดยมีกรรมการบริหารได้แก่ คุณทันชยนัทมณีศิลป์เบิร์น มิสเตอร์โทมัสจอห์นโรเบิร์ตเบิร์น และคุณพิมยาตา เชี่ยวชาญกิจสกุลให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอีกทั้งแขกพิเศษมากมาย อย่างออมพิยดาและแชมเปญเอ็กซ์สองเซเลบชื่อดังเข้าร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้อีกด้วย โดย มาราเกส Exclusive Spa เกิดขึ้นเพื่อต้องการบริการให้ลูกค้าที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพและความงามด้วยทรีทเมนต์หลากหลาย โปรแกรมพร้อมผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้บริการมากมายเดินทางมาถึงปีที่ เจ็ด แห่งความสำเร็จ โดยปัจจุบันมีทั้งสิ้น สอง สาขา คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม สาม พร้อมทั้งแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดกับเพตราเวลเนสเซ็นเตอร์สุขุมวิท สามสิบเก้า ที่เพิ่งเปิดสาขา สอง ขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Marrakesh Exclusive Spa ค่ะ
เอ่อ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็คงต้องตอบว่าดีใจมากค่ะ เพราะว่าจากที่เราเริ่มต้นตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆจนถึงวันเนี้ย คือกว่าจะได้มาถึงวันนี้จริงๆอะเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆจริงโดยเฉพาะปีแรก พอมาถึงณวันนี้ที่เราครบรอบเจ็ดปีแล้ว แล้วก็ทางลูกค้าคือลูกค้า วี ไอ พี ของเราอะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาซื้อคอร์สกับเราจนถึงวันเนี้ยเขาก็ยังอยู่กับเรา ถ้าถามจริงคือมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆจริงที่มันไม่ใช่พูดว่าเรื่องประสบความสำเร็จ แต่คือสิ่งที่ดีใจและภูมิใจคือลูกค้าของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้ก็ยังอยู่กับเรา นี่คือความที่เราภูมิใจมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราคือเราเราทำ marketing ค่อนข้างเยอะมากๆ ลูกค้าใหม่ๆของเราตกต่อเดือนก็ประมาณ ห้าหกสิบ ท่านแต่ละสาขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสามสาขาแล้ว อย่างอย่างที่เราเคยแจ้งไปตอนที่เรา Grand Opening ของเพทรานะคะว่ากลางปีหน้าจริงๆอ่ะสิ่งที่นกอยากทำคือนกอยากทำแบบ all day spa ซึ่ง plan นั้นอ่ะมันเป็น plan business ที่ค่อนข้างใหญ่ แต่สิ่งที่อยากจะทำจริงคือเราจะมีทั้งในส่วนของตัวร้านอาหารที่เป็นออร์แกนิก มีบาร์เล็กๆที่สามารถฟังเพลงแจ๊สได้ แล้วก็ลูกค้ามาที่สปาของเราคือสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวัน ดื่มได้นิดหน่อย ทานอาหารออร์แกนิกก็ได้ ผ่อนคลายก็ได้ นั่นคือ plan ที่ที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะค่ะ คิดว่าคงจะเป็นประมาณกรกฎาปีหน้า ใช่ค่ะ โซนสุขุมวิทเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อพี่แชมเปญเคยมาแล้วก็เมื่อก่อนพี่แชมเปญเป็น brand ambassador ของที่นี่ค่ะมาราเกชที่นี่อะค่ะแล้วก็ก็ จริงจริงๆแล้วก็ลองด้วยตัวเองนะคะ อย่างเรื่องเรื่องสปาทราย แล้วก็เรื่องลดความอ้วน ตอนนั้นพี่แชมเปญอ้วนมาก ก็จะเปิดตัวพี่แชมเปญเราต้องมามาทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ผลนะคะ คือต้องเข้าใจว่าที่นี่เขามีเอ่อเครื่องที่ทันสมัย ซึ่งพี่แชมเปญปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะพอมาเห็นเห็นสถานที่ที่เนี้ยที่เขามีเครื่องที่ทันสมัยที่เอ่อลดความอ้วนลดสัดส่วน คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสัดส่วนเป็นมาจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลดได้แต่อย่าอย่าคิดว่าเราจะลดน้ำหนักนะคะ ต้องเข้าใจว่าเวลามาเนี่ยเขาจะเขาจะวัดเราแล้วก็มันส่วนส่วนที่เขาทำเอ่อแบบเราใช้บริการไปเนี่ยมันจะลดได้จริงๆสาม สี่เซนห้าเซนแล้วแต่แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะ แต่อย่าคิดว่าเราจะลดน้ำหนัก น้ำหนักมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยลงน้ำหนักอาจจะเท่าเก่า แต่ว่า body เราอาจสัดส่วนเราจะเล็กลงต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ
สัดส่วนใช่
ไม่ใช่ว่ามาเนี่ยไม่เห็นจะผอมเลยอะไรไม่ใช่นะคะ
อยากลองทรายค่ะบ่อทรายเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณออนแต่
ทรายอยู่ทรายอยู่ตรงนู้นนะคะไม่ใช่ทรายตรงนี้ เราเขาบอกอยาก
<laughs>
คล้ายๆเห็นเป็นบ่อ
ลองทราย
อยากลองในบ่อทรายอะค่ะเห็นบอกว่าสบายมาก
ยินดี ใช่
ดีดีค่ะ
ค่ะ
คือตัวทรายของเราอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเป็น signature ของมาราเกสเราจริงๆอะค่ะคือที่เราเริ่มต้นแรกๆที่ลูกค้าให้ความสนใจคือตัวบ่อทรายนี่แหละค่ะมันเป็นแบบถ้าเราพูดตามภาษาญี่ปุ่นก็คือบ่ออายุวัฒนะถ้าถามว่าทำไมคนญี่ปุ่นอายุยืนคือที่ญี่ปุ่นนะคะเขาชอบแช่ออนเซ็นใช่ไหมคะแล้วก็แช่ในส่วนของตัวบ่อทรายแบบนี้เหมือนกันมันจะมีในส่วนของตัวแร่ธาตุค่อนข้างเยอะมากๆห้าสิบเจ็ดชนิดอะค่ะอย่างที่เวลาเราลงไปแล้วอะคือต้องลองอะค่ะถึงจะได้รู้ว่า feel หลังจากที่เราทำจริงๆอะมันเป็นยังไงถ้าเราไม่ลองเนี่ยคือเราอย่างนกบอกไปอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่า feel เป็นยังไงลองเสร็จทำเสร็จจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากๆยิ่งทำเสร็จนะคะของเรามันจะเป็นแบบโปรแกรมเช่นว่าลงทรายเสร็จจะมีการต่อนวดอโรมาซึ่งการนวดอโรมาของเราอะค่ะคือมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นมากๆเพราะว่าถ้านวดอโรมาของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นใช่เพราะว่าเราเราก็จ้าง training มาโดยเฉพาะของเราเหมือนกัน
ก็คืออ่าในส่วนของเราเนี่ยอย่างที่อยากจะบอกอีกนิดนึงก็คือเราไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะอย่างตัวทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยเราพยายามคิดค้นตัวใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันมีความแตกต่างอย่างเช่นอย่างที่คุณโนตแจ้งไปเรื่องของท่านวด เราก็คือ create ท่านวดให้คุณครูมาสอนคิดท่านวดใหม่ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่อื่นเวลาลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความแตกต่าง รวมถึงทั้งตัวทรายเองหรือว่าทรีทเมนต์อื่นๆเองเนี่ยคืออยากจะแจ้งว่าถ้าเกิดได้เข้ามาตรงเนี้ยคือเรามั่นใจว่าคุณเข้ามาแล้วแล้วคุณได้มารับบริการของเราคือทั้งในเรื่องของการบริการการ service และความเอาใจใส่ อันเนี้ยคือเราจะไม่ยอมให้มันด้อยไปกว่าใครและเราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะส่วนการที่จะเข้ามาติดต่อได้ยังไงก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ Marrakech Exclusive Spa Facebook นะคะแล้วก็ Peta Wellness Center ในส่วนของ Facebook สามารถเข้าติดต่อแล้วก็ inbox ได้เลยค่ะในนั้นมีโปรโมชั่นเยอะเลย